สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Mid Size MPV ผมเชื่อว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว สองใน สาม คนจะต้องถามถึงรถรุ่นนี้ว่าน่าเล่นไหม ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณปิ๊กมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของในช่องเนี่ยแหละ วันนี้ก็เลยยอมขับเข้ามาในเมืองเพื่อมารีวิวรถคันนี้ พบกับพระเอกของเราวันนี้ก็คือ Mitsubishi Space Wagon หรือ Mitsubishi Grandis ที่สมาชิกในช่องเนี่ยถามหากันมากว่าพี่ครับช่วยรีวิวตัวนี้ให้หน่อยรีวิวตัวนี้ให้หน่อยนะครับ มาพูดถึงประวัติคร่าวๆนะครับ Mitsubishi Space Wagon หรือ Mitsubishi Grandis ตัวนี้นะครับ ชื่อรหัสของมันก็คือ เอ็น เอ สี่ เป็นรถในกลุ่มของ Mid Size MPV นะครับ ซึ่งมีโฉมตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบเอ็ด มันมีอยู่แค่โฉมเดียวครับ แล้วก็หายไปจากท้องตลาดเลย ในช่วงเวลา แปด ปีนี้นะฮะ เคยมี Minor Change อยู่ครั้งหนึ่งประมาณ สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ที่เปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ชื่อที่เราเรียก Space Wagon เนี่ยใช้ตามที่ประเทศอังกฤษ ตอนแรกที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยเป็นรถนำเข้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยอดขายมัน ไม่ได้ถึงกับหวือหวาครับ แต่มันขายได้เรื่อยๆ ทาง Mitsubishi ก็เริ่มเอาเข้ามาประกอบในบ้านเรา แต่ไม่รู้เป็นอะไร พอประกอบในบ้านเราแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เงียบหายไปจากท้องตลาดจนกระทั่งปิดตัวไปในที่สุด สำหรับแพลตฟอร์มของเจ้า Space Wagon เนี้ยนะครับ มันใช้ร่วมกับ Mitsubishi Outlander ซึ่งเป็นตัว MPV ห้า ที่นั่ง มาขยายร่างให้กลายเป็น เจ็ด ที่นั่ง Space Wagon เนี่ยนะครับ เคยได้รับรางวัล Best MPV จากงานบางกอกมอเตอร์โชว์ในปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ นะครับ โดยยอดขายเฉลี่ยของเจ้าตัว Space Wagon ในบ้านเราเนี่ยนะฮะ เท่าที่ผมมีข้อมูลเนี่ย มันขายได้เฉลี่ยตกเดือนละร้อยกว่าคัน เป็นระยะเวลา แปด ปีที่มันอยู่ก็ลองไปคูณกันดูนะครับ ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่สำหรับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ในบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่แค่รุ่นเดียวนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ สี่ จี หกสิบเก้า สองจุดสี่ ลิตร ไมเวกนะครับ ให้แรงม้าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แต่สำหรับในโฉมของต่างประเทศเนี่ยมันจะมีเครื่องดีเซลอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่อง บี เอส วาย ของ Volkswagen นะครับ ซึ่งมีขนาด สองจุดศูนย์ ดี ไอ ดี ซึ่งให้แรงม้าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าอ้อสำหรับคันนี้นะครับ ตัวถังน้ำมันเนี่ยจะมีขนาด หกสิบห้า ลิตร และเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่มันค่อนข้างหวือหวาเนื่องจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้มันยังทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้สี่ สปีด Invex ทู นะครับ ซึ่งเป็นระบบขับหน้าแม็กกับยางนะครับ ตัวนี้ล้อเดิมเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบหก ซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก เผื่อใครหารถเดิมๆแม็กต้องเป็นแบบนี้ ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ภายนอกคันนี้นะครับที่เห็นเป็นจุดเด่นนะและผมชอบมากๆก็คือในเรื่องของหน้าตานะครับกระจังหน้ารูปแบบไฟเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นโคมดำแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยสีมันจะเป็นจะเรียกในโครเมียมซาตินแล้วก็นะออกเทาๆหน่อย ซึ่งผมมองว่า ออกแบบได้แหวกแนวแล้วก็ฉีกจากคู่แข่งณตอนนั้น จุดที่สองซึ่งถือว่าคุ้มมากกว่าใครนะตอนนั้นก็คือไฟนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี ยาว สมัยก่อนเนี่ยคนจะบอกเลยว่ากลัวมันเสียมาก มันเสียแล้วจะหาที่ซ่อมไม่ได้ บอกเลยว่าดวงละ ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท นะครับเสียดวงไหนเปลี่ยนดวงนั้นครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูและทำให้เขาดูหรูหรากว่าคนอื่น ก็คือไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน คันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งชุด อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในสมัยนั้นที่เขาให้มาด้วยก็คือกล้องมองถอย ให้วิทยุมาเป็น ทูดินนะครับ แล้วก็เป็นกล้องมองถอยด้วยเนี่ยครับ สมัยนั้นนี่ใครเห็นก็กรี๊ดครับ ออกมาจากโรงงานแทบจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับ ที่มีกล้องมองถอยให้มาด้วย เพิ่มเติมสำหรับใครที่มี Space Wagon อยู่นะครับ แถวนี้ครับ กรุณาอย่าไปขัดเยอะนะครับ เนี่ยทั้งสองด้านเลยนะครับ ขัดขัดอยู่ดีๆ มันหลุดมันลอกแล้วเวลาไปหาซื้อเนี่ย ค่อนข้างแพงครับ หายากด้วย อันนี้ฝากไว้เลยครับสำหรับคนที่มีอยู่สำหรับใครที่หาอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้คือของเดิมๆนะครับ จะต้องมีมา แล้วตัวกระจกณตอนนั้นเนี่ยถึงจะประกอบในบ้านเราก็จริงนะครับ แต่กระจกนำเข้าทั้งหมดนะครับ จะมีตามอกเห็นไหมครับ กระจกนำเข้าโดย Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับ นี่โลโก้จะเป็นตามนี้ครับ ก่อนที่จะมาดูภายในนะครับ อันนี้ขออนุญาตให้ดูกุญแจเดิมๆก่อน นี่นะครับกุญแจเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะ ภายในเริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกสี่บาน ล็อกกระจก เซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้ เบาะเป็นแบบปรับด้วยมือนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ ถัดขึ้นมาที่เปิดฝาถังน้ำมัน ส่วนด้านข้างจะเป็นเก๊ะเก็บของกระจุกกระจิกอันนี้ไว้ใส่ฟิวส์ ช่องใส่การ์ดนะครับ อันนี้บ้านเราไม่มีผ่านไป จากซ้ายไปขวานะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอก อันนี้แก๊สไม่นับ แล้วก็สวิตช์ปรับกระจกมองข้าง ซ้ายขวา แล้วก็พับกระจก มีช่องแอร์หนึ่งช่อง พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับ สี่ก้านหุ้มด้วยหนัง จับถนัดมือครับ ขนาดกำลังดี ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านขวา ก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ สำหรับคันนี้นะครับ สามารถปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทาง เรือนไมล์นะครับ จากด้านซ้ายไปขวา อันแรกเป็นวัดรอบ ถัดมาเป็นความเร็ว ต่อไปก็คือจะเป็นวัดอุณหภูมิน้ำแล้วก็น้ำมัน คันนี้นะครับ ใช้มาแล้วใน สองแสนเก้าหมื่น นะครับ เกือบจะ สามแสนแล้ว ช่องที่เสียบบุหรี่นะครับ หรือว่า เอ ซี Outlet จะอยู่ทางด้านขวามือ ผมมองว่าตำแหน่งเนี่ยอาจจะเหมาะกับคนขับ แต่ก็ไม่เหมาะกับ Passenger เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็เลยต้องใช้แบบนี้ครับ พ่วง คันนี้เป็นคันหนึ่งเลยที่ผมบอกว่าผมชอบทั้งงาน exterior และ interior นะครับ ภายนอกเนี่ยเราเห็นได้ว่ารถเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ จนตอนนี้มัน สองพันยี่สิบ แล้ว มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะครับ คันนี้เวลาที่คุณอยู่ข้างนอกบนท้องถนนเนี่ยคุณจะไม่ดูว่ามันเก่าเลย โดยโฉมหน้านะครับ แล้วโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาก็คือในไฟท้ายยาวของ แอล อี ดี อะครับ พอมาดูงานภายในนะครับ งานภายในก็ไม่ได้แตกต่างจากภายนอก เป็นรถคันหนึ่งเลยนะครับ ที่บอกว่า interior สวยมากนะครับ ลองดู ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าปัด ตำแหน่งหน้าปัดที่ให้ หรือตัวแดชบอร์ดสวยครับ จุดแรกอันนี้เก๊ใส่ของนะครับ ถัดลงมาก็คือวิทยุ วิทยุของเดิมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Kenwood อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็น Pioneer ขนาบด้วยช่องแอร์ขนาดใหญ่สองข้าง ถัดลงมาอีกก็จะเป็นชุดควบคุมแอร์นะครับ ปรับโหมด ไล่ฝ้า พัดลม แอร์คอม อากาศภายในรถ แล้วก็อุณหภูมิ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอล ตรงนี้เปิดมาจะเป็นเก้ใส่ของกระจุกกระจิก แล้วสวิตช์ control แอร์หลัง จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ตำแหน่งเกียร์ออกแบบได้ดีมากครับ ก็ยังเรียกได้ว่าคงคอนเซปต์ของ walk through ซึ่งสามารถเดินเข้าไปที่แถวสองได้นะครับ ถึงแม้จะต้องข้ามมันสักหน่อยก็เถอะ และมีช่องที่เขี่ยบุหรี่ขนาดใหญ่อยู่ข้างล่าง อันนี้ลึกมากครับ เบรกมืออยู่ในตำแหน่งคล้ายๆเหมือนกับรถเก๋งโดยทั่วไป แต่ว่าอันนี้จะอยู่ด้านล่างนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับลึกมากครับ จับใช้งานได้สะดวกอยู่ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถตระกูลนี้นะครับ ก็คือเบาะนั่งมีที่เท้าแขนนะครับ เวลาขับในการเดินทางสบายครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีมาก ตำแหน่งในการจับเนี่ย พอดีกับเกียร์ Invex ทู ที่เป็น สี่ สปีดนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคอนโซลกลางก็จะมีช่องใส่วางแก้วน้ำนะครับ อันนี้ไม่สามารถวางเยติได้นะ วางไม่ได้ครับ ช่องใส่เหรียญนะครับ ที่วางปากกา แล้วก็มีเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่นะครับ อยู่ด้านหลัง เก๊ะด้านหน้ามีขนาดใหญ่มาก แล้วก็แบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ที่ได้คุยกับคุณปิ๊กที่เป็นเจ้าของเนี่ย แกติดใจขนาดแกใช้ Space Wagon มาสี่คันแล้วนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบปรับตัดแสงด้วยมือ แต่ว่าคันนี้เป็นเป็นกระจกที่มีกล้องมองถอยหลังมาแล้ว เดิมๆครับ จริงๆคันนี้มีกล้องมองถอยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเสียไปแล้ว เจ้าของก็เลยเอากระจกตัวนี้มาใส่แทนนะครับ เพื่อให้สามารถใช้กล้องมองหลังได้ ม่านบังแดดขนาดใหญ่ครับ มีกระจกส่องหน้าให้ทั้งสองด้าน ไฟส่องแผนที่นี่ครับ ใช้ง่ายๆแบบนี้ครับเลือกตามฟังก์ชันการใช้งานเอา ถัดมา ช่องใส่แว่น สำหรับเบาะของตัว เอ็น เอ สี่ เนี่ย นั่งดีมากครับเป็นเบาะหนังแล้วก็นั่งสบายนะครับอันนี้ดูอายุการใช้งานนะฮะ ยอมรับได้ครับก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะเบาะที่นั่งข้างคนขับจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้มาด้วย เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะมาเฉลยที่หลัง เบาะที่นั่งแถวสองคันนี้ผมคิดว่าเป็นตำแหน่งที่สบายที่สุดแล้วนะครับในรถคันนี้ legroom นี่กว้างมากนะครับ เหลือเป็นฝ่ามือเลยโดยเฉพาะ headroom เป็นฝ่ามือเหมือนกันครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูกันว่าคันนี้แอร์นี่เจ๋งขนาดไหนวิธีการใช้งานแอร์แถวสองกับสามนะครับกดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็มาปรับแรงลมตรงนี้ครับ นะครับ เย็นฉ่ำตลอดการเดินทางแน่นอนครับสำหรับคันนี้แอร์จะเป็นระบบแอร์ราว ที่หรูหรามากในสมัยนั้นก็คือจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับซึ่งมีติดมาให้เลยในรถ สมัยก่อนคนชอบพูดว่ามันคือรถตู้ครับคันนี้ ก็ทำงานร่วมกับจอด้านหน้านะครับ ส่งสัญญาณกันมา แล้วก็รวมไปถึงไฟด้วย สำหรับ เท้าแขน ขนาดใหญ่ครับ สบายมากโออา ลักษณะของ Space Wagon นะครับคันนี้ก็คือที่นั่งจะเป็นแบบ สอง สาม แล้วก็ สอง ตำแหน่งคนนั่งคนที่ห้า ไม่ถึงกับแย่ครับเรียกได้ว่าดีกว่ารถในกลุ่ม segment เดียวกัน อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ก็ไม่ได้แคบจนอึดอัดที่เมื่อกี้ว่าตัวนี้มันคืออะไร นี่ครับ มันใช้งานแบบนี้ครับ คุณจะฟินตลอดการเดินทางโดยเฉพาะนี่ Full Option ครับ เปิดทีวีด้วยนะครับเนี่ย มันจะฟินขนาดไหนครับ ความสะดวกของช่องนี้ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไว้ใส่เวลาซื้อของยาวๆนะครับเช่นพวกราวผ้าม่านเปิดเข้ามานะครับแล้วก็สอดเข้ามาได้เลย นะฮะอันนี้คือความอเนกประสงค์ของมันที่วางแก้วนะครับไม่สามารถวางแก้วเยติได้แต่ว่าขวดน้ำกระป๋องน้ำอัดลมแก้วกาแฟปกติใช้งานได้นะ คันนี้ ผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ภายในนะครับ ดีที่สุดในกลุ่ม ของ Mini เอ็ม พี วี ตัวนี้ผมให้ที่สุดแล้ว เท้าแขนนะครับวางสะดวกที่นั่งแถวสองเนี่ยเป็น captain seat ที่ดีมากครับเบาะแถวสองของ Space Wagon เนี่ยมันเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็สามารถสไลด์ได้นะครับเพื่อความอเนกประสงค์แล้วก็ ใช้งานในการเข้าเบาะแถวสาม เดี๋ยวเราไปดูแถวสามกันต่อครับวิธีการใช้งานเบาะที่นั่งแถวสาม พื้นที่ห้องสัมภาระถ้าเวลาเราพับเบาะแถวสามจุดเด่นของ Space Wagon อย่างหนึ่งก็คือการพับเบาะแถวสามและพับราบเป็นพื้นเสมอ กว้างอยู่ครับสะดวกมาก ขนของได้เยอะ คันนี้นี่เดินทางห้าคนนี่ถือว่าสบายมากนะครับ วิธีการใช้เบาะแถวสามนะครับ ดึงฟืบ นี่ เบาะแถวสามสามารถปรับเอนได้เยอะมากนะฮะนี่ คันนี้ พูดได้เลยว่า เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เบาะแถวสามใช้งานได้จริงวิธีการใช้งานง่ายๆครับ ดึงครับพับ เบาะเป็นรางสไลด์อยู่แล้วแล้วก็เดินเข้ามา นั่ง นี่ครับ ตำแหน่งการนั่งจริงของเบาะแถวที่สามของ Space Wagon นั่งได้ครับเพราะว่าโดย step ของรถ เอ็ม พี วี เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับอย่างตัวที่ผมเคยรีวิวไปไม่ว่าจะเป็น Cefira Wish เบาะที่นั่งแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามจะเป็นลักษณะ stand ช่องแอร์จะอยู่ตรงนี้กระจก บานด้านข้างขนาดใหญ่ทำให้รู้สึกโปร่งไม่อึดอัด ผมนี่สูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ยนั่งสบายนี่ legroom แล้วดู headroom ครับผมยืนยันอย่างนี้เลยว่าทั้ง exterior นะครับและ interior ของตัว Space Wagon ใช้งานได้จริงครับอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับที่หลายๆคนที่ยังถามหาหรือว่าสงสัยอยู่เนี่ย ว่ามันใช้งานดีไหมนะครับดีมากเนี่ยฮะถ้าเกิดไม่มีของบรรทุกข้างหลังเนี่ยเอนนั่งอย่างนี้ครับ สบายครับเดินทางได้ legroom ไม่ให้ดูตรงนี้อันนี้คือตำแหน่งปกติของที่นั่งแถวสองเซตตำแหน่งปกติแต่ถ้าที่นั่งแถวสองเฉลี่ยพื้นที่อีกเนี่ยคุณจะได้ความสบายเพิ่มขึ้นอีกเยอะอันนี้เลื่อนไปแล้วนะครับเฉลี่ยพื้นที่กับที่นั่งแถวสองและกับแถวสามนี่ครับดู สบายครับ คันนี้เป็นเบาะแถวสามใช้งานได้จริงด้านข้างก็จะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำแต่อย่างที่บอกว่าวางเยติไม่ได้นะฝั่งด้านขวามือจะมีสองอันนะครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับมีแค่อันเดียวแต่จะมีนี่ ช่องไว้ใส่ของ เวลาคนที่นั่งแถวสามนะครับจะออกจากตัวรถอันนี้ใช้มือก่อนนะนี่ครับใช้เท้าเหยียบครับ แค่นี้นะครับคุณก็สามารถเดินออกจากรถได้แล้ว อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ควรจะต้องรู้ไว้สำหรับคนที่นั่งเบาะแถวสามเบาะมันจะค่อนข้างจมครับเวลานั่งแล้วเนี่ยนะฮะคุณจะต้องถลายตัวขึ้นออกมามันจะลุกนั่งลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นปัญหา ใช้งานได้ เข้าออกค่อนข้างง่ายครับเพราะเนื่องจากว่าตัวรถอ่ะมันไม่ได้สูงจากพื้นมากนักเบาะแถวสามนะครับเวลาที่รถคันนี้ใช้งานเจ็ดที่นั่งแล้วเนี่ยจะเหลือพื้นที่ ห้องเก็บสัมภาระเท่าไหร่เดี๋ยวมันเรามาดูกันครับ เนี่ยครับ จะเหลือประมาณนี้เดี๋ยวนะครับผมขอปรับที่นั่งให้อยู่ในตำแหน่งปกติก่อนนะ จะเล่นกลให้ดู เนี่ยครับ มีพื้นที่มันสามารถเก็บในอย่างน้อยเนี่ยผมว่ากระเป๋าเดินทางก็ได้อย่างน้อยนะสองใบ ความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ ความน่าสนใจของรถคันนี้ที่ผมบอกอยู่ว่าเจ้าของเนี่ยใช้รถรุ่นเดียวกันนะครับถึงสี่คันด้วยกันเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์กับเจ้าของหน่อยว่าเหตุผลใดนะครับเชิญพบกับคุณปิ๊กครับ
สวัสดีครับคุณนุ๊กครับ
สวัสดีครับอันนี้คุณปิ๊กนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณปิ๊กนิดนึงครับคือผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมสงสัยว่า คือมันมีคนไม่สักกี่คนหรอกครับที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วนะครับขายออกไปแล้วก็ซื้อกลับมาใช้อยู่ครับคือไอ้ครั้งหนึ่งหรือครั้งสองเนี่ยพอเข้าใจได้แต่มันทั้งสามสี่ครั้งนี่มันคือมันเพราะอะไรครับ
ก็อาจจะเป็นคนบ้าคนหนึ่งบนโลกรถยนต์คนหนึ่งนะฮะก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือความไม่จุกจิกของ Space Wagon แล้วก็ ในส่วนของความอเนกประสงค์ของมันนะครับจะขนของต่างๆเบาะแถวแถวสามสามารถพับนอนได้นะครับแล้วก็ จะโดยสาร เพื่อนก็ไปได้เยอะนะครับแล้วก็อัตราเร่งมันก็ให้อัตราเร่งที่ทันใจพอสมควรนะครับ แล้วก็ประกอบกับแอร์ก็มีทุกแถวต่างๆโดยฟังก์ชันโดยรวมแล้วเนี่ยในยุคปี สองพัน กว่าเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างเป็นรถที่ตอบโจทย์ครบคันหนึ่งแล้วยิ่งเป็นมือสองนะครับราคายิ่ง เหมาะแก่การ น่าน่าใช้มากเพราะมันถูกครับนะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยร่วมล้านเจ็ดนะครับแต่มือสองตอนนี้หาได้แบบสองแสนกว่าๆนี้ เยอะเลยนะครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าใช้มาหลายคันแล้ว เคยเจอปัญหาอะไรไหมครับที่คิดว่ามันจุกจิกสำหรับคันนี้
ปัญหาจุกจิกสำหรับผมยังไม่เคยเจอนะครับ คือเป็นเรื่องของการดูแลเปลี่ยนถ่ายหรือเป็นการเรื่องของการเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะเวลาของมันตามรถปกติทั่วไปเลย ยังไม่เคยเจอนะครับส่วนตัว
มีกรณีที่ซ่อมหนักๆมาไหมครับที่คิดว่าหนักที่สุดแล้วที่ต้องจ่ายกับมันคันนี้
ผมก็คิดว่าคงเป็นพวกสายพานลูกลอกลูกลอกสายพานเราลิ้นอะไรพวกนี้ก็คือห้าหกพันเพื่อนเป็นธรรมดา
ก็ ก็มันทุกก็มันทุกแสนกิโล
ใช่ครับ
ธรรมดาอันนี้ก็คือตามระยะ
ก็ ก็เลยยังนึกไม่ออกจริงๆครับว่ามันมีปัญหาอะไรที่ ที่จะทำให้เราต้องรู้สึกกังวลกับมันนะครับ
อ่าอย่างที่ผมเคยเจอแล้วพวกคอมแอร์ครับเพราะว่าตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างเปราะ
คอมแอร์ผมยังไม่ไม่เคยเสียเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือก่อนที่เราจะเข้าบ้านเนี่ยเราก็เปิดเป็นลมเย็นซะตัด เอ ซี ทิ้งนะครับเพื่อที่จะทำให้ตู้แอร์เราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น
อ่ามันแห้งมันแห้งให้มันคลีนกันก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็พวกระบบน้ำต่างๆเราก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะคือเราต้องการเป็นการป้องกันก่อนที่มันจะชำรุด นะครับอย่าให้รอให้รถเสียก่อนแล้วถึงค่อยไปซ่อม
อ่าเป็น preventive เนาะ preventive maintenance อ๋อโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแนวทางปกป้องก่อน
ครับอันนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องบอกนิดนึงนะครับว่าของคุณปิ๊กที่กับการใช้งานของตัว Space Wagon นะครับ ส่วนใครนะครับที่มีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่า เคยมีประสบการณ์อะไรเนี่ยนะครับเอามาฝากกันได้นะครับยังไงขอขอบพระคุณคุณปิ๊กมากเลยครับแล้วก็
ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวทราบว่ามีอีกหลายคันนะครับและมีหลายๆตัวด้วย ผมอาจจะมาขอรบกวนคุณปิ๊กอีกทีหนึ่งนะครับได้ครับ
ด้วยความยินดีครับแล้วก็มีความสุขมากครับกับการเจอคุณนุวันนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับยังขอบคุณครับคุณปิ๊ก
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คู่เปรียบของตัว เอ็น เอ สี่ นะครับก็จะมี Honda Odyssey Kia Carnival Mazda เอ็ม พี วี Toyota Wish และตัวสุดท้ายก็คือ Chevrolet Zafira สำหรับราคามือหนึ่งนะครับของตัวเจ้า Space Wagon เนี้ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านนะครับคร่าวๆนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับราคามือสองนะตอนนี้ครับมันเริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่ สองจุดห้า แสนนะครับจนถึง สามจุดแปด แสนขึ้นอยู่กับปีสภาพนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองในเมืองเนี่ย ค่อนข้างจะกินดุสักหน่อย เจ็ดถึงแปด โลลิตรนะครับแต่ว่านอกเมืองที่ผมเคยทำได้เนี่ยผมทำได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง โลลิตรนะครับถ้าตามสเปคจริงๆเนี่ย เมื่อก่อนที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาโฆษณาว่าคันนี้นะครับ นอกเมืองนะสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้อยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลลิตรแต่คันนี้เนื่องจากว่าไปติดแก๊สมาแล้วตัวแก๊สเนี่ยที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับตกประมาณกิโลละบาทห้าสิบถึงบาทหกสิบเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับตัวติดแก๊สเนี่ยคันนี้ส่วนใหญ่มันจะติดกันอยู่สองแบบนะครับอย่างแรกก็คือติดใต้ท้องรถซึ่งพื้นที่การใช้สอยของเบาะแถวสามจะไม่เสียนะครับ อย่างที่สองเนี่ยเขาก็จะไปติดในแอ่งของ เบาะพื้นที่แถวสามซึ่งตรงนี้ความอเนกประสงค์มันก็จะหายไปอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความต้องการในการใช้งานนะครับถ้าซื้อรถเจ็ดที่นั่งแต่ว่าใช้จริงแค่ห้าที่นั่งนะครับติดไว้ข้างในก็ได้ครับหรือเบาะแถวสามออกแต่ว่าถ้าต้องการความอเนกประสงค์ที่เจ็ดที่นั่งจริงๆนะครับก็ต้องติดที่ใต้ท้องแล้วก็ต้องตีแผ่นเหล็กทับและอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องรู้ไว้นะครับสำหรับคันนี้เองเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นมันจะแตกต่างจาก feeling ที่ผมเคยขับมาก่อนตรงที่ว่าท้ายคันนี้จะค่อนข้างย้วยเพราะว่ามีถังแก๊สไปห้อยอยู่ด้านท้ายข้อดีของรถคันนี้นะครับข้อที่หนึ่งคือความอเนกประสงค์ของมันโดยลักษณะของมันจริงๆอะครับผมมองว่ามันมากกว่ามินิ เอ็ม พี วี จนเกือบจะเรียกว่าเป็นรถตู้ก็ได้ด้วยซ้ำข้อดีของรถคันนี้อย่างหนึ่งครับก็คือตรงจอแถวสองเนี่ยมันถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วหลายๆคันนะครับที่เราเอามาติดตั้งเองข้างนอกเนี่ยคือรถเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เอาของขนาดใหญ่ไปแขวนทำให้มันเกิดความเสียหายได้เวลาติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยเขาจะคำนวณเผื่อมาแล้ว ข้อที่สองอย่างที่ได้รีวิวไปแล้วก็คือเบาะแถวสามเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงคนที่ไซส์ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างผมเนี่ย สามารถเข้าไปนั่งได้ อันนี้ครับคือข้อจุดเด่นของเขา ข้อที่ สาม ทั้งรูปโฉมภายนอกและภายในนะครับ ดูไม่เก่าเลย ทุกวันนี้คุณขับไปไหนบอกเลยว่า มันโอเคมาก ข้อที่ สี่ คันนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ walk through ได้ สามารถเดินผ่านจากแถว หนึ่ง ไปแถว สอง ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของระบบแอร์ซึ่งเป็นแอร์ราวแล้วก็เป็น สาม แถวอย่างที่รีวิวไปให้ดูครับ ลมแอร์แรงและก็เย็นมาก ถ้าแอร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ข้อที่ ห้า คันนี้ เครื่องแรงช่วงล่างดีอัตราเร่งได้นะครับ บอกได้เลยว่า เวลาคุณบรรทุกคนเต็มสัมภาระเต็ม ความเร็วในการเดินทาง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ เนี่ย ผมมองว่าคันนี้นิ่งครับ แล้วก็ตอบโจทย์ ข้อเสียนะครับ ข้อที่ หนึ่ง อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดหลักที่ใหญ่ที่สุด ก็คือตัวเครื่องตัวนี้ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรหัส สี่ จี หกเก้า โดยตัวเครื่องตัวนี้มันไม่อนุกรมกับตัวเครื่องตัวใดในตระกูลของ สี่ จี เลย ด้วยขนาดของมันที่เป็น สองจุดสี่ ลิตร ไมเวกตัวนี้ ถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะโดดอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่เป็นตัว Space Wagon ที่ใช้อยู่ ยิ่งถ้าเราไปดูของตัวเครื่องที่เป็นเครื่องดีเซลที่เป็น บี เอส วาย ที่เป็นเครื่องของ Volkswagen ที่เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร ดี ไอ ดี ตัวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเครื่องของ มิตซูอีก แล้วก็หาได้ค่อนข้างยากด้วย เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของเขาก็คือตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถใช้กับตัวใดได้เลย ส่งผลให้มันหาอะไหล่ยาก อะไหล่ค่อนข้างน้อย ตรงเนี้ยนี่คือจุดด้อยของเขา ข้อ สอง คอมแอร์นะครับ ตัวเนี้ยจุดหนึ่งเลยก็คือคอมแอร์ค่อนข้างเปราะ เมื่อก่อนในเบิกศูนย์ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะฮะ ณ ตอนนั้นเนี่ย จ่ายอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ข้อที่ สาม ก็คือตัวเกียร์ Invex ทู เนี่ย บางคนบอกว่าค่อนข้างเปราะ แต่สำหรับผมเนี่ย ตัวนี้ผมเฉยๆ ผมว่าส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของการใช้รถเนี่ย ในเรื่องของเกียร์ออโต้เนี่ย ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่า ถ้าคุณใช้ดีๆ ใช้ถนอม ไม่ได้เข้าเกียร์ปุ๊บ แล้วออกตัวกระชาก หรือ เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ จากเดินหน้าเป็นถอยหลังปุ๊บนะครับ แล้วเหยียบคันเร่งใส่เลย ไม่ได้รอจังหวะการทำงานของเกียร์ก่อนเนี่ย ผมมองว่า ใช้งานได้ครับ ข้อที่สี่ รถรุ่นนี้หรือตระกูลของ Mitsubishi เนี่ย พอติดแก๊สแล้วเนี่ย ไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนหรือผู้หญิง เพราะว่ามันไม่มีตัวกล่องหลอกจ่ายน้ำมันครับ ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่ง มิตซูเป็นรถที่มีของแต่งน้อยมากนะครับ โดยตระกูลแต่งเนี่ย ถ้าเราที่เรารู้จักกันดีก็คือในตัวของ Ralliart เท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยค่ายอื่นผมโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่เห็นนะ ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ไฟโชว์ขึ้นง่ายครับ ถ้าผู้หญิงขับหรือว่าอะไรเนี่ยพอเห็น engine โชว์ปุ๊บไฟโชว์ปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มวิตกกังวลแล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่เคยใช้งานหรือเข้าใจมันนะครับ ในตระกูลของมิตซูเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยครับ พอไปเคลียร์โค้ดปุ๊บก็หาย เพราะฉะนั้นคนที่เล่นมิตซูและติดแก๊สควรจะต้องมี โอ บี ดี ทู นะครับติดไว้เคลียร์โค้ดเองสำหรับข้อที่ห้า อะไหล่แท้หายากเบิกศูนย์โคตรแพงแล้วอย่างที่เราเคยทราบกันถ้าอย่างเป็นรถของในค่ายของสามห่วงโตโยต้าอย่างเงี้ยอะไหล่สต็อกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสิบปีนะครับแต่พอมันเป็นค่ายมิตซูนะฮะ มันจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดปีเองและยิ่งอย่างคันนี้นะครับพอยิ่งมันนานมากๆแล้วอะครับบางทีเนี่ย อันนี้กล้าพูดเลยนะครับเพราะผมก็เคยเจอก็คือในเรื่องของราคา ของอะไหล่เนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะ มีค่ารักษาสต็อกครับแต่ ถ้าไม่ซื้อศูนย์นะทำยังไงนะครับอันนี้ผมมี choice ตัวเลือกให้เอาราคาเท่าที่ผมจำได้นะครับอ่าคอมแอร์เบิกศูนย์นะครับ หมื่นแปดพัน สองพันนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ถ้าเราหาตามเชียงกงคอมแอร์สองพันเจ็ดร้อย หม้อลำเบรก สองพัน ไดชาร์จ หนึ่งพันแปดร้อย ไดสตาร์ท หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับถูกพอไหมอ้อแถมให้อีกนิดนึงสำหรับตัวเครื่อง สี่ จี หกเก้า เท่าที่เคยเปลี่ยนหรือว่าเคยเห็นคนที่เปลี่ยนเนี่ยอยู่ในแวดวงเนี่ยนะครับผมว่ามันจบได้ทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะครับรวมค่าเปลี่ยนแล้วประมาณ สามหมื่นห้าพัน คำถามสำคัญนะครับที่ทุกคนอยากรู้ว่าคันนี้เล่นได้ไหมผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ครับในมุมมองของผมนะครับสำหรับคันนี้แล้วนะครับ มันเป็นรถคันหนึ่งครับที่เล่นได้แต่คุณต้องไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกับมันเลยขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะเครื่องคันนี้ครับมันเป็น สี่ จี หกเก้า ซึ่งไม่อยู่อนุกรมใดของมิตซูเลยมีหลายๆคนพอเวลาเครื่องมีปัญหาพยายามดิ้นรนอยากได้ตัวที่แรงกว่าก็คือจะไปเอา สี่ จี หกสิบสาม ที นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่อยู่ใน อี โว เจ็ด เอามาใส่ถามบอกเอามาใส่ได้ไหมผมบอกว่าเอามาใส่ได้ครับแต่ที่คุณลืมไปอย่างหนึ่งเครื่องตัวนั้นเนี่ยมันทำมาสำหรับขับสี่นะครับ คุณต้องมาอุดมาตัดให้มันเป็นระบบขับสองแล้วก็ อย่างหนึ่งที่คุณลืมก็คือในเรื่องของ body นะครับตัวนี้ครับเนื่องจากว่าตัว body ของมันเองเนี่ยหนักเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า ตันแล้วถ้าเกิดเทียบกับตัว อี โว เจ็ด เนี่ยซึ่งมันน้ำหนักมันน้อยกว่านี้เยอะและรอบเครื่องที่มันโดน set up มาเนื่องจากตัวนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย character ของรถคันนี้มันต้องการแรงบิดมากกว่าแรงม้าแต่พอเราไปจับที่แรงม้ามากปุ๊บครับรถมันแรงจริงครับมันแรงตีนต้นแต่ตีนปลายมันหายอันนี้ จากตามลักษณะที่เคยเจอนะฮะ คุณเอามาลงแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่จบครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ควรต้องดิ้นรนถ้ามันเสียนะครับคุณมีใช้อยู่คุณอยากใช้คุณใช้ได้เลยครับทุกอย่างโอเคหมดดีหมดนะครับ แต่คุณต้องหาเครื่อง สี่ จี หกเก้า ให้ได้เอามาใช้งานแค่นั้นเองฮะเพราะฉะนั้น point มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คุณต้องมีอู่เฉพาะทางที่รู้เข้าใจอยู่พอสมควรเวลามันมีปัญหาปุ๊บไม่ต้องไปทำอะไรกับมันหาของเดิมใช้ให้ได้โดยราคาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทคุณก็จะได้เครื่องมือสองมาแล้วพร้อมเกียร์พร้อมการติดตั้งแค่นี้เองครับเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ สำหรับ Space Wagon นะครับ ถ้า มีให้คะแนนเต็มสิบ ผมให้ซะ แปดจุดห้า นะฮะ ในเรื่องของรูปโฉมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนะครับภายนอกภายในนะครับช่วงล่าง นะครับเครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีมากครับ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารเนี่ยและระบบแอร์เนี่ยถ้าเรา สามารถนะครับหารถที่ มันสมบูรณ์แบบมาใช้งานได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีเลยครับ อย่างที่บอกไปในคลิปอะครับข้อเสียของมันก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับสำหรับคันนี้ มันเหมาะสำหรับเป็นรถที่เราเอาไว้ใช้นะครับเป็นรถคันที่สองของบ้านนะครับเป็นรถสำหรับครอบครัวไว้เดินทางนะครับเวลาต่างเมืองในเมืองอาจจะไม่เหมาะครับเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยกินค่อนข้างจุ แต่ถ้าเป็นนอกเมืองแล้วเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีครับ ลองไปตัดสินใจกันดูครับสำหรับคันนี้